สวัสดี
โทรทางนี้ไม่รู้เหมือนกันเขาเขียนตรงเนี้ยถ้ารถไปทางนี้ มาร้องทุกข์
ใช่ครับแจ้งความตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ทราบเรื่องมาก่อนแล้วหรือยังครับ
เดี๋ยวปูใหม่เลยก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวให้ทางน้องผู้เสียหายเล่าเรื่องก่อนแล้วกันว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ก็คือว่าก่อนหน้านี้ก็คือว่าหนูไปกู้เงินเขามาปล่อยต่อทีเนี้ยหนูเกิดปัญหาค่ะก็มีการพยายามไกล่เกลี่ยกันแล้ว
คือเดี๋ยวก่อนเราไปกู้เงินนี่คือตอนแรกไปกู้มาใช้เอง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไง
ทีนี้หนูก็ได้ พอ ไปกู้เงินเขามาปมาใช้เองรอบแรกนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าเออถ้ามีลูกค้าก็ให้แนะนำมา พอหนูมีลูกค้าหนูก็ไปกู้เขามาปล่อยต่อเอามาปล่อยปล่อยปล่อยต่อไปเรื่อยๆทีนี้ก็กลายเป็นว่าหนูมีลูกค้าเพิ่มขึ้น นายทุนของหนูก็เพิ่มขึ้น หนูก็ไปกู้กับคนนี้กับคนนี้คนนี้มาแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะ
ดอกเท่าไหร่ตอนกู้
อัตราดอกเบี้ยนะคะแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะคะบางครั้งก็จะเป็น 2.5% ต่อวันร้อยละ10ต่อวันร้อยละ20เป็นรายวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
เรากู้2.5แล้วเราปล่อยเท่าไหร่
ปล่อย3ปล่อย3ปล่อยร้อยละ3ต่อวันค่ะ
อืม
เล่าต่อ
กระทั่งมันเริ่มมีปัญหาใช่ไหมฮะว่าลูกหนี้เราอะขาดที่จะจ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือพอหนูโดนลูกหนี้หนูเบี้ยวหนูก็มีการแบบว่าเข้าไปเจรจากับเขาค่ะว่ายอดที่หนูเคยส่งพี่แบบเนี้ยทุกวันทุกวันน่ะคือตอนเนี้ยหนูส่งไม่ไหวส่งไม่ได้เอาเป็นแบบนี้ได้ไหมคือเจรจากันอยู่3ครั้งค่ะทีนี้เขาก็ไม่ตกลง
อืม อืม อืมสุดท้ายเงินที่มันค้างอยู่เนี่ยจำนวนประมาณกี่ล้านได้ครับ
ก็ คือตอนนี้ไม่มีหนี้ต่อกันแล้วค่ะยอดเงินที่หนูโอนไปให้เขาทั้งหมดอะก็คือว่ามันท่วมหมดแล้วค่ะ
อืม อืม
คือมันคือเขาน่ะจะเอายอดนี้ยอดนี้ วันที่มีปัญหากันเขาให้คนกลางโทรมาหาหนูว่า
อือฮึ
ให้หนูรวบรวมหลักฐานว่าหนูโอนเงินไปให้เขาเท่าไหร่ ทีนี้หนูก็ โทษนะคะ ได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่หนูโอนไปให้เขาว่าหนูโอนไปให้เขาเท่าไหร่เขาโอนมาให้หนูเท่าไหร่แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่มีหนี้ต่อกันแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยคือเขาไม่ยอมเขาจะเอายอดนี้
อืม
ยอดเนี้ยยอดนี้ยอดเนี้ยซึ่ง หนูมองว่ามันคือเขาได้เงินไปเยอะพอสมควรแล้วค่ะแล้วเขาก็ได้ผลประโยชน์จากหนูไปจน เยอะแล้วอะค่ะ
กระทั่งสุดท้ายมันนำไปสู่การพาเราอุ้มไปทำร้ายร่างกายเล่าให้ฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ วันที่เขาไปเจอตัวหนูนะคะ พอเขาเจอตัวหนูปุ๊บเขาก็
อืม
ตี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 เลยค่ะ
อืม
ตีเสร็จเขาก็มายึดเอาโทรศัพท์หนู เอากุญแจรถหนู กระเป๋าตังค์ของหนูทุกอย่าง
ครับ
คือเขาเอาแล้วทีนี้เขาก็ลากหนูขึ้นรถ
อืม
ขึ้นรถคันที่เขาขับมาแล้วอีกคนนึงขับรถหนูไปที่ขอนแก่น
อืม
ไปเปิดโรงแรมดีทูทำร้ายร่างกายหนูอีก
อืม อืมในโรงแรมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไอการทำร้ายร่างกายอะไรบ้างครับที่เขาทำร้ายเรา
ตอนที่อยู่บ้านพักนะคะ ที่เจอหนูครั้งแรก
ครับ
เขาใช้เครื่องหนีบผมค่ะ
อืม
เขาใช้เครื่องหนีบผมทำร้ายร่างกายหนู
อ่า
ค่ะ
มีตบตีอะไรบ้างไหมฮะ
มีค่ะสารพัดเลยค่ะ คือรุมตีเลยค่ะ
อืม อืมครับเขาพยายามบีบบังคับเรื่องอะไรอะให้โอนมาเพิ่มเหรอฮะ
คือเขาพยายามให้หนูแบบว่าใช้หนี้ในยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้อะค่ะแต่ความจริงแล้วคือไม่มีหนี้ต่อกันแล้ว
ครับ
คือหนูมีหลักฐานนะคะว่าหนูอะได้โอนเงินไปให้คนเนี้ยคนเนี้ยเท่าไหร่แล้วเพราะว่า
อืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับแล้วยังไงต่อฮะ
ทีนี้เขาก็ไม่ยอมก็คือว่าให้หนูอะบังคับให้หนูอะเขียนเอกสารค่ะเซ็นเอกสารว่าหนูเป็นหนี้เขาในยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้
อ่า เออ
แล้วก็เขียน เอกสารฝากรถ
อืม กระทั่งอีกวันหนึ่งเนี่ยพาไปที่บ้านของเขาใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะให้แจ้งให้พ่อแม่เรียกตำรวจมาเหตุการณ์ในบ้านนี่คือยังไงฮะ
เหตุการณ์ในบ้านหรือในโรงแรมคะ
หลังจากในโรงแรมเสร็จพาไปที่บ้านก่อนที่ตำรวจกองปราบก่อนที่ตำรวจจะมาฮะ
เหตุการณ์ในบ้านนะคะ ก็คือว่าเขาไม่ให้หนูไปไหน
อืม
คือเขายึดของหนูไว้ทุกอย่างกุญแจรถกระเป๋าโทรศัพท์คือเขาจะมีบังคับให้หนูโทรไปบอกทางบ้านว่าไม่ต้องตามหาแค่นั้น
ครับ อืม อืม
เขาก็จะประกบตัวหนูอยู่ตลอดอย่างที่เห็นในภาพในข่าวอะค่ะ คือไม่ให้ละสายตาก็คือว่าตอนนั้นคือเพิ่งไปถึงแล้วก็นั่ง
ครับ
นั่งนั่งเหมือนนั่งอยู่ในบ้านเขาอะค่ะ
อืมซึ่งตอนนั้นคือเราออกจากบ้านไม่ได้เขาไม่ให้ออก
โอ้ ในสภาวะสถานการณ์แบบนั้นหนูไปไหนไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูโดนตีมาแล้วโดนทำร้ายร่างกายมาแล้ว แล้วเขาก็อยู่กันหลายตั้งหลายคนหนูไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
นั่นอืม นั่นคือเรามองว่ามันอาจจะเข้าสู่แบบกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือเปล่าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเขาว่าเขาไม่ได้กักขังทำไมเขาไม่ปล่อยหนูไปล่ะคะกุญแจรถเขาเออกุญแจรถหนูทำไมเขาไม่ให้หนูล่ะคะ
อืม อืมเห็นบอกตอนนั้นเราใช้ไหวพริบแชร์ location
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาให้หนูเปิดแอป
ครับ
ธนาคารว่าหนูมีเงินเท่าไหร่ในธนาคาร
อืม
แล้วให้หนูน่ะโอนเงินเข้าบัญชีของคนหนึ่ง
อืม
ในยอดเท่านี้
อืม
ค่ะ หลังตอนที่หนูแบบว่า จะโอนเงินนะคะหนูได้ส่ง location ไปให้ คนหนึ่งแจ้งเขาว่าเออหนูอยู่ตรงนี้มาช่วยหนูหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เห็นในคลิปเนี่ยฮะตำรวจมาล้อมบ้านเขาแล้วก็เราก็เห็นบอกว่าวิ่งออกมาเลยเหรอฮะ ตอนนั้น
ใช่ค่ะเป็นช่วงประมาณเวลาประมาณตี 4ค่ะ
อืม
คือแม่โทรมาหนูก็รับสายไม่ได้น้องสาวโทรมาหนูก็รับสายไม่ได้แต่หนูเห็นข้อความของน้องสาวทักมาบอกว่า
ครับ
ให้รีบลงมา คือตอนนี้แม่กับน้องอ่ะ รออยู่ข้างล่าง
ครับกระทั่งวันนี้เนี่ยเรามาร้องกับทนายรัฐพลเนี่ยฮะต้องการความยุติธรรมอะไรฮะ
เบื้องต้นเลยนะคะหนูต้องการความปลอดภัยของหนูแล้วก็ครอบครัวค่ะคือตอนเนี้ย ไม่ปลอดภัยค่ะคือเขายังแบบว่ามีการโพสต์ตามหาตัวหนูแล้วก็ ถามหาตัวหนูว่าหนูอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อืม ครับ
กับคนใกล้ตัวหนูอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอรยาครับขอถามหน่อยครับคือฝั่งนั้นเมื่อวานเขาก็มีการชี้แจงว่าตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่มีการบังคับขู่เข็ญต่างคนต่างก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันแล้วก็มีรูปของคุณเนี่ยเหมือนว่านั่งปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากที่พี่เห็นภาพใช่ไหมคะมันจะมีผู้หญิงเสื้อขาวนะคะนั่งประกบตัวหนูอยู่คือตอนนั้นน่ะเป็นตอนที่เขาบังคับให้หนูโทรหาทางบ้านค่ะบอกให้แม่ไม่ต้องตามหาหนู
อืม
ค่ะคือ
คือเราก็เหมือนโดนขู่อยู่ตลอด
ใช่ค่ะคือ อย่างที่พี่เห็นนะคะคือ ในสภาวะสถานการณ์เนี้ยคือหนูหนีไม่ได้หนูทำอะไรไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้หนูโดนทำร้ายร่างกายมาแล้ว
อืม อืม
คือถ้าหนูแบบ วิ่งหนีหรืออะไรถ้าเขาจับได้อีกหนูไม่รอดเลยนะคะ
อืม
ครับ
แล้วที่ฝั่งนั้นบอกว่าอ้างว่าเราเนี่ยมีการเงินที่ยืมไปเอาไปซื้อของแบรนด์เนมถ่ายลงโซเชียลเพื่อ มีการสร้างโปรไฟล์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับคุณอร
ของแบรนด์เนมทั้งหมดหนูจะชี้แจงเลยนะคะว่าหนูผ่อนจากเขาหมดเลยค่ะ หนูผ่อน จากของคนที่เป็นคู่กรณีหนูทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าแล้วก็รองเท้าค่ะหนูผ่อนจากเขาค่ะหนูไม่ได้ซื้อเองเลยสักชิ้นเอ้ยไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้แบบว่าไปซื้อเองอยู่ที่ช็อปแล้วก็จ่ายสดเลยหนูผ่อนจากเขาทั้งหมดค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาเห็นว่าหนูทำงานให้เขา เขาก็เลยแบบว่าอ่ะ เอาไปใช้แล้วก็ผ่อนจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
พอบอกมูลค่าได้ไหมครับว่าผ่อนจ่ายไปเท่าไหร่อะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ
ของแบรนด์เนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นกระเป๋าเขาก็บวกเพิ่มไปละหมื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ให้หนูส่งรายวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รวมถึงรองเท้าด้วยโทรศัพท์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเคครับ
เห็นจะเปิดอะไรเห็นจะเปิดอะไรในโทรศัพท์ให้ดูเมื่อกี้
หนูผ่อนจากเขาหมดเลย อ่าเป็นหลักฐานการ
หลักฐานอะไร
เป็นหลักฐานที่ว่าหนู โอนเงินไปให้เขาแต่ละคนอ่ะเป็นยอดเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ที่หนูรวมมาจาก หลักฐานที่หนูมีนะคะจะได้ยอดประมาณนี้นะคะว่าอย่างของนภัสราเนี่ยโอนมาให้หนู2 ล้าน ชุติยาพัฒน์โอนให้หนู15 ล้านเลิกชัยมูลตรีโอนมาให้หนู240,000ณัฐนิตโอนมาให้หนู15 ล้าน สุดารัตน์โอนมาให้หนู
โชว์มาข้างหน้าได้ไหมโชว์โทรศัพท์โชว์มาข้างหน้าได้ไหม
3 ล้าน9 ได้ค่ะแล้วทีเนี้ย คือเป็นบัญชีที่หนูโอนกลับไปให้เขาอ่ะก็คือ ออยาโอนให้กับนภัสราคือว่า8 ล้าน ออยาโอนให้ณัฐนิต21 ล้าน อรยาโอนให้สุดารัตน์น่ะ5 ล้าน อรยาโอนให้เลิกชัยน่ะ3 ล้าน คือทุกคนได้ผลประโยชน์จากหนูไปเยอะจนทั่วแล้วคือตอนนี้คือไม่มีหนี้ต่อกันแล้วค่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่รวมยอดเท่าไหร่ที่เราโอนใช้ไปเท่าไหร่
57 ล้านค่ะ
เราเอามาทั้งหมดเท่าไหร่
37 ล้านค่ะ
หลังจากที่เป็นข่าวออกไปแก๊งเงินกู้เหล่านี้ยังมาข่มขู่คุกคามเราอยู่ไหมครับ
มาค่ะ เขาก็ยังแบบว่าบีบบังคับที่จะเอาเงินยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้อยู่
แต่เรายืนยันว่าเราจ่ายไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ทนายครับส่วนนี้ว่าไงบ้างครับคดีนี้
คือในส่วนที่เป็นข่าวที่เมื่อคืนช่องอมรินทร์บอกว่า ทางคู่กรณีอ่ะเขาบอกว่า ไม่เป็นความจริงนะฮะที่มีการลักพาตัวเนี่ยตรงนี้ผมพอจะตอบได้เพราะว่าคือ8คนรุมหนึ่งอะครับแล้วก็ถ้าจะให้วิ่งหนีมาเนี่ยถ้าหนีถ้ารอดก็คือรอดถ้าไม่รอดก็อาจจะเจ็บตัวอีกหรือไม่ก็เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี่ยก็ มันก็ make sense แล้วผมก็มีพอมีหลักฐานนะครับว่าทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็ยึดกุญแจรถไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ว่าทางน้องเนี่ยนะครับถูกลักพาตัวจริงๆนะครับผมแล้วก็ที่มาวันนี้ครับคือผมมองว่าทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังตั้งข้อหายังไม่ครบนะฮะเพราะว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวก็ยังไม่มีนะครับกรรโชกทรัพย์ปล้นทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายเนี่ยยังเป็นทำร้ายร่างกายแบบลหุโทษอยู่เลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยน้องเขาถึงขั้นที่จมูกหักนะครับก็มาอยากมาขอให้ทางกองปราบเนี่ยครับช่วยดูแลในเรื่องของการตั้งข้อหานะครับอยากให้ตั้งข้อหาให้เป็นธรรมนะครับและอันดับ2เนี่ยก็คืออยากให้เข้ามาดูแลนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องก็ถูกข่มขู่นะครับในเรื่องการเป็นพยานนะครับแล้วก็ชีวิตและความปลอดภัยนะครับผมอันดับ3นะครับที่อยากมาให้ทางกองปราบช่วยดูแลก็คือแก๊งเงินกู้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นรายใหญ่เพราะว่าวงเงินเนี่ยหลายสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูในเรื่องของ ข้อหาเกี่ยวกับการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับก็อาจจะเป็นการทลายแก๊งเงินกู้รายใหญ่นะครับซึ่ง อันนี้คือหนึ่งในผู้เสียหายนะครับก็ไม่รู้ว่ามีผู้เสียหายคนอื่นที่โดนในลักษณะนี้แล้วไม่เป็นข่าวอีกหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าทำลายได้เนี่ยก็อาจจะมี ชาวบ้านหลายคนนะครับน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะปลอดภัยขึ้นในชีวิตและทรัพย์สินมากกว่านี้ครับผม
ทนายครับขอความรู้ทางกฎหมายนะฮะจริงๆกฎหมายเงินกู้เนี่ยเขาปล่อยอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปีที่กำหนดไว้
ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยครับ 1.25 ต่อเดือนนะครับหรือว่า 15% ต่อปีเท่านั้นเองครับถ้าหากว่าปล่อยเกินเนี่ยผิดกฎหมายหมดเลยนะครับซึ่งมีโทษจำคุก1ปีนะครับผม นะครับครับ
อ่า ทีนี้ผู้เสียหายก็ไปปล่อยต่ออันนี้อาจจะต้องเข้าข่ายด้วยไหมฮะ
ผู้เสียหายยอมติดคุกครับแต่ว่าขอให้มีการดำเนินคดีให้อย่างเป็นธรรมนะครับ
อืม
ครับเพราะว่า
แลกกรรม
ใช่ครับแลกกันครับผมแล้วก็อันเนี้ยในเบื้องต้นเนี่ยทางผู้เสียหายก็ได้มีการไปแจ้งความที่กองปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็อาจจะส่งหลักฐานอีกทีหนึ่งครับผมครับ
โอเคครับ
โอเคขอภาพนิ่งหน่อย ผู้เสียหาย เมื่อกี้เอาเปิดไอ้ตรงนั้นด้วยยอด เปิดมาโชว์เลยเอาภาพนิ่งมาโอเค ครับโอเคครับ
ที่มาแจ้งกองปราบเพราะว่าอยากให้สอบสวนเพิ่มเติมข้อหาไม่ครบ
ใช่ครับข้อหาไม่ครบแล้วก็ช่วยคุ้มครองพยาน ครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยเงินกู้เกินอัตราครับ
เอาในท้องที่ไม่ได้มีข้อหาเนี่ยเช่นพรบเงินกู้
ยังไม่มีครับท้องที่ตั้งข้อหาแค่ข่มขืนใจให้กระทำการใดไม่กระทำการใดโดยทำให้กลัวต่อ ร่างกายและชีวิตแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายลหุโทษแค่นั้นเองครับ ครับ กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรก็ยังไม่มี
สำหรับเงินกู้ดังกล่าวที่ทางผู้เสียหายไปกู้มาเนี่ยเป็น